สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนักถักนะคะ วันนี้เรามาอวดผืนสีแดงกันต่อดีกว่า <laughs> เอ่อ ที่บอกว่าใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวนะคะ เห็นถนัดชัดเจนไหมวันนี้ไม่มีแสงเลยนะ เพิ่งจะเป็นวันหยุดนะคะ ตอนนี้น่าจะได้ความยาวที่สองร้อยเซนแล้วนะทุกคนนี่ อันนี้คือผืนที่เราถักนะคะ ลายดอกกุหลาบนะทุกคนสวยไหมคะนี่มันจะมันจะหันกลับด้านแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยหันกลับด้านแบบนี้เลยนะ ดิฉันลงให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพันในหุ่นให้นะคะ ดอกสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเหลือเก็บริมอย่างเดียวอ่ะทุกคนนี่นะคะ แบบเนี้ยเสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ย ก็เหลือแค่ปลายกลีบนิดเดียวเองกลีบ <laughs> แบบนี้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะพอพอพอพาดพาดล่างเราไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะพาดให้ดูเลย แบบนี้นะคะ สวยไหมสวยไหมคะ แล้วก็ความยาว สองร้อยเซนนะคะทุกคน เวลาเราห่มอ่าสบายไปวัดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้อันนี้ต้นแบบสีแดงนะเพื่อนๆ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ห่มไปวัดหรอกนะคะ อาจจะแบบ อาจจะห่มไปทำบุญนั่นแหละอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็เป็นผ้าคลุมอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ ผ้าคลุมไหล่อะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ <laughs> แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้ใส่ชุดนอน present กันเลยทีเดียว นี่นะคะ สวยไหมล่ะ ไหมเขาสวยมากนะคะ เป็นไหม อ่า เป็นไหม เป็นไหม cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ อันนี้นะคะ นี่สวยไหมเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นผ้าบางทรงนั่นแหละนะคะ นี้อ่ะดิฉันห่มผิดแล้วแหละ ท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามาห่มกันใหม่ ถามว่าเสร็จหรือยังก็ ก็ปิดจบแป๊บหนึ่งอะค่ะ แต่วันนี้ว่างนะคะ วันนี้ว่าง วันนี้ดิฉันจะต้อง เก็บริมให้ก่อนนะคะ พอเก็บริมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ พอเก็บริมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มันต้องอย่างนี้ไหมอะอย่างนี้แหละ นี่นะคะ ชอบสีแดงนี้มากเลยนะคะ ติดใจอะ เดี๋ยวจะไปซื้อสีเหลืองมาถักอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นลายดอก ดอก เอ๊ะ เป็นลายอื่นเนาะ เพื่อนๆจะเอาสีเหลือง เพราะไหม อ่า ไหมคอตตอนยี่ห้อนี้ของนอร์เวย์เนี่ย ดีมาก เพื่อนๆดีมากเลยนี่นะคะ ผืนจะใหญ่ประมาณนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็พันไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เวลาเราไปวัด ทำบุญนะคะ คิดว่าจะพันไปพระป่า แต่พระป่ามันอยู่ช่วงที่สีเหลือง กำลัง กำลังเป็นซีซั่นของสีเหลืองนี่ค่ะ ความยาวประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆแล้วมัน เอาตรงนี้ขึ้นไปอีกหน่อยนะ เอาตรงนี้ขึ้นไปอีกหน่อยมันก็จะได้ เอาตรงนี้ขึ้นไปอีกหน่อยมันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ แบบนี้ง่ายเนี่ยค่ะเขาเรียกผ้าบางทรงนะคะ เราอาจจะเติมชายอีกนิดนึงได้นะคะ ทุกคนสวยไหมอะแบบนี้สวยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นดอกไหม นี่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่นะคะ อ่า เพื่อนๆเอาความยาวได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ อันนี้ อันนี้หลักๆเลยคือไหมสามร้อยกรัมนะ ทุกคนไม่หมดนะคะ ไหมสามร้อยกรัมดิฉันเหลือประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณนี้ สามร้อยกรัมนะคะ จริงๆ จริงๆก้อนเนี้ยมันสองร้อยกรัมนะเพื่อนๆ เพราะนั้นดิฉันถักไปน่าจะ น่าจะไม่ถึงร้อยกรัมหรอกที่ที่ถักเพิ่มเข้าไปนะคะ อืม มานี้นะสวยไหมเนี่ย สวยเนาะ นี่แหละเอามาโชว์ก่อนเพื่อเป็นแรงใจให้เพื่อนๆนะคะ ใครจะถักความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จัดไปเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ สีแดงแล้วเดี๋ยวจะไปหาไหมสีเหลืองวันนี้นะคะ เพื่อนๆ จะถักลายอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนลายดอกบัวเพื่อนๆดิฉันน่ะคิดว่าจะถักสีขาวนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ย น่าจะแม่ๆน่าจะชอบกันเนาะ ก็ดอกบัวจะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน ดอกบัวไม่ได้เอามาพันคนให้ดูเนาะ เอาไหม พันคนให้ดูไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ